คราวนี้ทุกคนมาดูอย่างนี้ค่ะ ที่ขึ้นมานะคะอ่ะพี่ให้ดูแค่ตัวแรก นี่คือสิ่งที่ทุกคนหลายๆคนเนี่ยทำผิดกันมาแบบ เยอะแยะมากมายนะคะ ขึ้นมาทุกคนเห็นไหมคะ ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มัน ไม่ เป็นประโยคเห็นหรือยัง มันไม่เป็นประโยค เออ ขึ้นมาแบบนี้คือตายเลยอะ่ะ เพราะอะไรคะ ประโยคประกอบด้วยอะไรทุกคน ประโยคเนี่ยนะคะ มันประกอบด้วยประธานกับ กริยาค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรคะ มันมีแค่ มันขาดกริยาอ่ะพูดง่ายๆคือเขียนอะไรอย่างเงี้ย มันขาดกริยาทุกคนมันแบบมันเป็นอะไรแบบ เออ มันขาดกริยา ฉะนั้นน่ะสิ่งนี้คืออะไรคะ พอเราเจอแบบนี้นะคะจำไว้เลยค่ะ เราจุด full stop ไม่ได้นะคะทุกคน เราไม่สามารถจุด full stop ได้นะคะทุกคน อันนี้ขอเน้นอย่างรุนแรงว่า จุด full stop ไม่ได้นะคะ เพราะมันยังไม่เป็นประโยค แล้วถามว่าทำไมมันถึงไม่เป็นประโยคล่ะ เพราะอะไร อ่ะพูดกันอีกทีหนึ่ง เพราะมันขาดกริยา การเขียนอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย นะ เนี่ย ตามเส้นแดงผิด นะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคน อ่ะ